ตอนที่ 8 ความวุ่นวายกลางอเมซอน 1 เหม็น เฟลินขยับจมูกฟุดฟิดใส่เสื้อผ้าชุดคนรับใช้ผู้ชาย ที่ตัวเองไปจัดการลอกคราบมา กลิ่นไม่ค่อยอนามัย แต่ทำไงได้ ปัดความคิดอย่างไม่ใส่ใจนัก ก่อนจะถอดกระโปรงยาว และจัดแจงสวมเสื้อผ้าที่ถึงกลิ่นจะมีปัญหา แต่สวมใส่แล้วสบายใจกว่ากันหลายเท่า 3 วันกับการได้รับอนุญาตให้เดินโตเตแบบมีสาวสวยหุ่นนักรบคุมตัวตลอด ทำให้เธอทำได้อย่างมาก ก็แค่เดาแผนผังปราสาทนิดๆหน่อยๆ ขโมยมีด เชือก กับเสบียงเล็กๆน้อยๆ จังหวะดีที่สุดครั้งเดียวที่หาได้ ก็คือรายการแอบลอกคราบพ่อหนุ่มคนรับใช้ การลอกคราบที่เล่นสาวๆนักรบอเมซอน พากันร้องกรีดกราดเมื่อโผล่มาเห็นผลงานที่เธอทิ้งไว้ เพราะไม่มีเวลาจะจัดการเกลื่อนร่องรอยให้เรียบร้อย อย่างน้อยแม่สาวนักรบทั้งหลาย แห่งอเมซอนก็ดูเหมือนจะพอมีอย่าง สมเป็นหญิงอยู่บ้าง ไม่ถึงกับด้านหรือกร้านจนเกินไป เจ้าคนไม่สมเป็นหญิงยิ้มกริ่มอย่างขำขัน ก่อนสาวเท้าเดินมาหยิบแผนที่ที่แอบวาดขึ้นมากางบนโต๊ะอย่างทบทวนแผนการในใจอีกครั้ง พี่สาวชาวอเมซอนทั้งหลาย ช่างพูดช่างจาไม่ผิด จากที่ทำให้เธอปวดหัวจี๊ดมาตลอดทางในเกวียน แต่มันก็ดีที่ทำให้เธอพอเดาทางหนีทีไล่ หลอกถามการวางยามรักษาการกับสถานการณ์ในปัจจุบันได้ สถานการณ์ที่บอกให้รู้ว่า เธอเหลือเวลาไม่มาก อย่างที่ถ้าไม่หนีไปวันนี้ พรุ่งนี้ก็เตรียมถูกจับแพ็คลงกล่องออกเดินทางไปร่วมงานเปิดตัวธิดาแห่งความมืดที่เอดินเบิร์กได้เลย สงครามเอเดนเดมอส สงครามที่ตอนนี้วัตถุประสงค์ชักเบี่ยงเบนจากเพื่อประชาชนและความหิวโหย เป็นอะไรที่ใกล้เคียงกับการอวดศักดาและอำนาจ และเธอก็ไม่มีอารมณ์พอจะอยู่เพื่อวิเคราะห์หรือพิสูจน์ว่าเป้าหมายที่แท้จริงมันคืออะไร ยามรักษาการที่นี่รัดกุมเอาการ แถมปราสาทก็เป็นแบบหอคอยสูง รายการกระโดดจากหน้าต่างแล้วลงวูบถึงพื้น ต้องเรียกว่าฝันเฟื่องเต็มทน ยกเว้นแต่จะมีวิชาเหาะเหินเดินอากาศ แย่กว่านั้นคือทั้งที่หอคอยสูงลิบ แต่ดันมีบันไดวนบันไดเดียวเท่านั้น แผนในใจที่ตอนนี้กะเกณฑ์ไว้คือ ต้องหาโอกาสลงไปซ่อนตัว อยู่ที่ชั้นสองให้ได้ แล้วค่อยใช้เชือกที่เตรียมไว้ปีนออกไปข้างนอก เพราะหน้าประตูด้านล่างมีทหารเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง การปะทะไม่ใช่หนทางที่ฉลาด เพราะตอนนี้อาวุธที่มีก็เหลือแค่มีดสั้นกิ๊กก๊อกที่ทำได้แค่เปิดซองจดหมาย เว้นแต่ว่าเธอจะหาผ่าปฐพีเจอเสียก่อน เวรกรรม แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านนางพญาแสนสวย จะเอาผ่าปฐพีเธอไปซ่อนไว้ที่ไหนสิ ความคิดที่ทำให้นึกหนักใจแกมเสียดาย ของดีที่นานๆจะมีกับเขาสักอย่าง ก็ดันดูท่าจะรักษาไว้ ได้ไม่นาน ซวยอะไรอย่างนี้ เธอพอมีเวลาจะหาดาบอย่างมาก ก็แค่ในช่วงยามผลัดกะ ครึ่งหลังของคืน มีห้องถึง5ห้องที่น่าจะเป็นที่เก็บสมบัติ แต่เฮลด้าจะตาถึงพอจะเห็นดาบผ่าปฐพีมีค่าเป็นสมบัติควรเก็บนะเหรอ หรือจะเห็นเป็นแค่เศษเหล็ก แล้วโยนเข้าโรงหลอมเหล็กไปแล้วก็ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็เห็นทีต้องถึงเวลาเซกู๊ดบายกับเจ้าผ่าปฐพี เพราะยังไงซะชีวิตเธอมันก็มีค่ามากกว่าดาบหนึ่งเล่ม ความคิดที่ทำให้นัยน์ตาสีน้ำตาลฉายประกายเสียดายขึ้นมาแวบหนึ่ง ก่อนจะกวาดมองแผนที่เพื่อจดจำรายละเอียดอีกครั้ง แล้วพับเก็บใส่กระเป๋า หยิบมีดสั้นกับเชือกขึ้นมาม้วนๆ เก็บเข้ากับตัว แล้วเดินไปเก็บเจ้าชุดหรูหราฟู่ฟ้า ยัดใส่ตู้ นัยน์ตาสีน้ำตาลตวัดมองบานประตูอีกครั้ง เมื่อหูสำเหนียกถึงเสียงภายนอก เธอเป่าแสงเทียนให้ดับลงก่อน รีบกระโดดขึ้นเตียงอย่างรู้ว่าอีกเดี๋ยว ยามช่วงดึกจะเข้ามาตรวจความเรียบร้อย เอาวะ ยังไงก็เผ่นไปจากนี่ก่อน ไอ้พวกงี่เง่าที่ซาเลสป่านนี้ คงรอหงิกให้เธอไปช่วยแล้ว เจ้าพวกนั้นมันรู้จักการเอาตัวรอดที่ไหน บานประตูถูกเปิดแอด นายทหารสาว 4-5 นางเดินเข้ามาตรวจความเรียบร้อย หนึ่งในนั้นชะโงกเข้ามามองดวงหน้าเชลย เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรบกพร่อง ก่อนจะพากันเดินออกไป บานประตูแค่งับขาไว้อย่างไม่ใส่ใจ ความเลินเล่อที่เฟลินหมายตาไว้ตั้งแต่วันแรกที่เห็น กะนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่เธอเล็งเอาไว้แต่ต้น เจ้าตัวกระโดดวูบลงจากเตียงคว้าชุดกระโปรงในตู้ออกมา คลุมหมอนใบโตแล้วเอาผ้าห่มคลุมทับ มองเผินๆ ก็เหมือนยังมีคนใส่ชุดนอนฟู่ฟ้าหลับอุตุอยู่ใต้ผ้าห่ม นัยน์ตาสีน้ำตาลตรวจความเรียบร้อยอีกครั้ง ก่อนจะแทรกตัวผ่านบานประตูที่แง้มไว้ ออกไปอย่างเงียบเชียบ ฝีมือการย่องเบาที่เงียบจนแม้แต่ยามผู้ยืนเฝ้าอยู่หน้าห้อง ไม่ทันสังเกต หากไม่ใช่ว่าเจ้าหล่อนจะมีตาหลัง ไม่มี ที่นี่ก็ไม่มี คำบ่นในใจที่มาพร้อมกับอาการถอนใจเป็นรอบที่100 เมื่อสำรวจมาถึงห้องสมบัติห้องที่3 ถึงแม้ห้องนี้จะใหญ่กว่าเก่า แต่คงเป็นห้องสุดท้ายที่เธอจะมีเวลาทำการสำรวจ ยามกะต่อไปกำลังจะมา และพวกเขาก็อาจจะจับได้ว่าเธอไม่ได้อยู่ที่ห้อง สมบัติถ้วยชาม คนโท หม้อ ไหทองคำตั้งเรียงระยับวิจิตร แต่บัดนี้เธอไม่มีเวลาจะทัศนา หรือหยิบฉวยเลยสักนิด อยากจะหาก็แต่เจ้าดาบผ่าปฐพีนั่นให้เจอ และรีบๆเผ่นไปจากปราสาทเจ้าแม่อเมซอนนี่ สมเป็นเมืองผู้หญิง สมบัติเจ้าหล่อนมากมายจนน่าปวดหัว แม้ระบบรักษาความปลอดภัยจะไม่ค่อยเอาอ่าวเท่าไหร่ พวกหล่อนชะล่าใจไปมาก หรือไม่ก็นึกว่าขอเพียงแค่หอคอยสูงเข้าไว้ ก็จะกันขโมยได้ทั้งหมด แต่ถึงอย่างนั้น หีบเล็กหีบน้อย ทุกหีบก็ใส่กุญแจหนาแน่น หีบที่เดาได้เลยว่ามันคงจะบรรจุสร้อยคอ แหวนไข่มุก เครื่องประดับไว้จนเต็มเอียด สมบัติผู้หญิงคงไม่มีทางเป็นเหรียญทองคำที่พกพาใช้ง่ายเป็นแน่ และตอนนี้เธอก็ไม่มีเวลามาสนใจงัดแงะเปิดหีบ เมื่อหีบเล็กๆพวกนั้นไม่มีทางยัดผ่านปฐพีลงไปได้ นัยน์ตาสีน้ำตาลเดินกวาดมองรอบๆ ห้องนี้ไม่ใหญ่ไม่เล็ก แต่สว่างอยู่เสมอบนไฟตะเกียงดวงเล็กที่ริมผนังทำให้ห้องทั้งห้องดูราวจะทาบทาด้วยสีทอง เพราะสะท้อนประกายไหทองคำ หม้อทองคำ ทองคำที่ขืนขนไปก็มีหวังได้เป็นทองคำแช่แข็งรวมอยู่ในห้องนี้ เฟลินสาวเท้าก้าวเร็วๆ กวาดมองไปรอบๆ เพื่อดูว่านอกจากเครื่องประดับตกแต่งกับหม้อและไหแล้ว สาวๆแห่งอเมซอนจะมีรสนิยมเก็บอาวุธมีค่าไว้บ้างหรือเปล่า แต่สาวที่ไหนจะเห็นว่าอาวุธมีค่า เธอนี่ถ้าจะบ้า ความคิดที่ให้ถอนฉุน ก่อนส่งเสียงจิกจักในลำคอ เจ้าหล่อนก็น่าจะเห็นอาวุธเป็นอาวุธเหมือนๆกันหมด แล้วโยนเข้าคลังอาวุธ หรือไม่ก็ลงหลอมเหล็กไปแล้ว ไม่น่าจะขนมาเก็บที่นี่ ที่คิดว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้ก็เพราะว่าเรื่องของเธอ มันเพิ่งเกิดขึ้น 3-4 วัน และบางทีพวกหล่อนอาจไม่มีเวลามานั่งคิด ว่าจะจัดการอะไรกับดาบ จนโยนเก็บเข้าคลังสมบัติไปก่อน เฟลินส่ายหัวอีกครั้ง ก่อนร่างทั้งร่างจะสะดุ้งโหยง เมื่อเสียงตะโกนเอะอะดังลั่นจากข้างนอก มีผู้บุกรุก เสียงปึงปังดังลั่น ก่อนที่ประตูจะถูกผลักเปิดพลั่ว ตรวจดูทั่วๆ ดูซิพวกมันแอบเข้ามาซ่อนตัวในนี้หรือเปล่า หัวใจเธอแทบหล่นไปที่ตาตุ่ม กับเสียงสั่งการทรงอำนาจ ลูกน้อง 3-4 คนในชุดนักรบ เดินถือคบเพลิงที่สว่าง กว่าแค่น้ำมันตะเกียง ริมผนังฉายกราด เสียงเคร่งเคร่งดัง เมื่อการตรวจสอบทำอย่างเข้มงวด น้ำลายพันแห้งผาก อย่างรู้ว่าอีกนิด อีกนิด การตรวจตรวจทั้งบนโต๊ะ ใต้โต๊ะ หรือแม้แต่ในหีบใหญ่บางหีบ ตรวจดูดีๆ อย่าให้พวกมันคิดว่าอเมซอนเข้าง่ายออกง่าย ไม่เคยคิดเลยสาบานได้ สาธุ ถ้าลูกช้างรอดไปได้ จะป่าวประกาศว่าอเมซอนเข้าง่ายออกยากแค่ไหน เคร่ง เสียงชามใหญ่ถูกผลักกลิ้งตกพื้น เสียงเดียวกับหัวใจเฟลินที่เต้นโครมๆกับพร้อมบทภาวนาในใจ ระวัง นั่นชามใบโปรดของเจ้าหญิงมาทิลดา เสียงเครียดส่งบอก แล้วการตรวจตาก็ดำเนินต่อไป อึดใจต่อมาเสียงฝีเท้าวิ่งทักๆ ก็ดังมาจากข้างนอก พร้อมเสียงรายการที่บ่งความตกใจถึงขีดสุด ท่านนายพลคะ ธิดาแห่งความมืด ธิดาแห่งความมืดหายไปจากห้องแล้วค่ะ อะไรนะ เสียงตวาดลั่น หลังการรายงานเป็นเสียงตะโกนโหวกเหวกโมโห ที่ดังลั่นไปทั่วห้อง ก่อนที่ห้องทั้งห้องจะสงบอีกครั้ง หัวใจยังเต้นโครมโครมขณะที่เหงื่อเย็นยังซึมชื้นไปหมด นึกว่างานนี้จะถูกจับเสียแล้ว แต่ดูเหมือนโชคชะตาของหัวขโมยแห่งบารามอสจะยังไม่เลวร้ายไปซะทีเดียว เฟลินลูบอกปลอบใจตัวเองเบาๆ ขณะที่นัยน์ตากำลังปรับให้เข้ากับความมืดเบื้องหน้า ปราสาทใหญ่ๆ มักมีห้องลับ การเจอห้องลับในเวลาคับขัน ไม่ใช่เรื่องแปลกตรงไหน โดยเฉพาะกับห้องลับ ที่ซ่อนในห้องสมบัติ เพื่อซุกซ่อนสมบัติที่ลึกลับยิ่งกว่า ความคิดนั้นผ่อนความกลัวให้หายวับ และกระชากความตื่นเต้น ขึ้นมาแทนที่ เฟรินยิ้มกริ่มพร้อมนัยน์ตาที่เริ่มเป็นประกาย ขณะยกมือขึ้นเช็ดปลายจมูก สมบัติล้ำค่าของอเมซอน ฮ่าฮ่า อย่างนี้มันต้องติดไม้ติดมือไปสักชิ้นสองชิ้น เป็นที่ระลึกเอ้ย เป็นค่าเสียหายที่ถูกจับตัวมาคุมขังอยู่ที่นี่ ไม่งั้นก็เสียเกียรติหัวขโมยแห่งบารามอสแย่ เจ้าตัวดียิ้มพาย ก่อนรีบควานหาหินติดไฟในกระเป๋า ฉีกเศษผ้าออกนิดแล้วติดไฟเข้ากับเศษผ้าวาบ ไฟสว่างพรึบ ก่อนจะมอดดับลงอย่างรวดเร็ว แต่นั่นก็เพียงพอให้เห็นตะเกียงน้ำมันริมผนัง เฟรินสาวเท้าสวบไปใช้หินจุดไฟอีกครั้ง อึดใจเดียวห้องมืดทั้งห้องก็สว่างพรึบ ภายในห้องที่ต้องหมุนหัวคิ้ว ความประหลาดใจกับสมบัติล้ำค่าของอเมซอน ห้องโล่ง นัยน์ตาสีน้ำตาลสะดุดเข้ากับสมบัติล้ำค่าที่สุดในห้อง ชนิดที่ต้องรีบสาวเท้าสวบตรงเข้าไปคว้าและตรวจสอบ ดาบผ่าปฐพีที่วางอยู่บนโต๊ะเดียวในห้องโล่งๆ ไม่บุบหรือบิ่นมากกว่าที่เคยบิ่นอยู่แล้ว พิลึก ความคิดชวนสงสัยให้เบะริมฝีปาก แล้วไหวไหล่ ก่อนจะสะดุดกึกอีกครั้งกับสิ่งที่วางเคียงอยู่ กระดานหมากรุก คิ้วเข้มหมุนขึ้นเล็กน้อยกับตัวหมากบนกระดานที่วางเรียงกันเอาไว้ ราวกับมีคนเล่นค้างอยู่ หมากสีดำที่มีคิงอยู่กลางกระดาน ประจันหน้ากับคิงสีขาว ชนิดที่ดูไม่ออกว่าใครกำลังรุกฆาตใครกันแน่ แถมยังเจ้าบิชอปสีขาวที่เหมือนกำลังพร้อม รอแค่คำสั่งปิดกระดานเท่านั้น หมากกระดานนี้ ความสนใจจุดวาบขึ้น ถ้าไม่ติดว่ากำลังต้องหาทางเอาตัวรอด เธออาจจะยอมเสียเวลานั่งอ่านหมากดูสักหน แต่สำหรับตอนนี้เห็นทีจะไม่ เฟรินผละสายตาจากกระดานหมากก่อนกวาดมองไปรอบๆอีกครั้ง อย่างหวังว่าจะเห็นสมบัติล้ำค่าอะไรอย่างอื่น ชาวอเมซอนไม่น่าจะเห็นกระดานหมากรุกนี่เป็นสมบัติได้ มันไม่ได้ทำจากหินมีค่าอะไร อย่างที่โรงเรียนพระราชาใช้ในหมากกระดานเกียรติยศเลยด้วยซ้ำ แต่ไม่ว่ามองยังไงห้องโล่งๆ ก็ยังเป็นห้องโล่งๆ ห้องโล่งๆที่ไม่มีอะไรเลยสักนิด นอกจากโต๊ะกระดานหมากรุก ภาพพิลึกภาพหนึ่ง และกลอนหนึ่งบทบนฝาผนัง ภาพที่ไม่เห็นจะสะสวยอะไร ภาพที่มีรูปมังกร ฟีนิกซ์ สฟิงซ์ ตบตีกัน และมีกริฟฟินอยู่ตรงกลาง บางทีกษัตริย์ฮิลด้าอาจสมองมีปัญหา ถึงเห็นหมากรุกกับภาพนี่เป็นของสำคัญไปได้ เฮ้อ เสียเวลาเปล่า ความคิดสุดท้ายก่อนที่เฟลินจะตัดสินใจ ดับแสงจากตะเกียงวูบ แล้วเดินออกไปจากห้อง ทิ้งห้องลับให้คงเป็นห้องลับ เหลือเพียงความวังเวง กระดานหมากรุก ภาพประหลาด และกลอนที่จารึกบนฝาผนัง 1 เก่งกาจเชี่ยวชาญเรืองการรบ 2. เจนจบมนตราเวทวิถี 3. ปราดเปรื่องรอบรู้ดั่งเมธี ไตรภาคีผู้พิชิตแดนประจิม